comment ต์ชาวจีนสวดยับ หลังแชมป์ไชนีสซูเปอร์ลีก บุกพ่ายบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไป 0-2 จมบ๊วยของกลุ่ม ในศึก ACL Elite ฤดูกาล 2025-2026 บุรีรัมย์ยูไนเต็ด เปิดบ้านเอาชนะเซี่ยงไฮ้พอร์ต แชมป์ไชนีสซูเปอร์ลีกไป 2-0 เก็บ 3 แต้มสำคัญได้สำเร็จ รั้งอันดับ 5 ของตาราง ผลการแข่งขัน ACL Elite ฤดูกาล 2025-2026 เมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายน 2568 หมดเวลาการแข่งขัน บุรีรัมย์ยูไนเต็ด 2-0 เซี่ยงไฮ้พอร์ต เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคอมเมนต์ของชาวจีนสวดยับ หลังแชมป์ไชนีสซูเปอร์ลีก บุกพ่ายบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไป 0-2 จมบ๊วยของกลุ่ม ในศึก ACL Elite ฤดูกาล 2025-2026 จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ โดยชาวจีนท่านแรกได้แสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ทีมในไชนีสซูเปอร์ลีกทั้ง 15 ทีม ต้องร่วมกันรับผิดชอบสำหรับรายการนี้ด้วย โดยเฉพาะทีมที่จงใจแพ้ให้กับสโมสรเซี่ยงไฮ้พอร์ต มุมมองท่านต่อมาครับ เรื่องสยองขวัญที่น่าสะพรึงก็คือ ทีมเดียวกันนี้จะต้องทำตัวให้อับอายขายขี้หน้าอีกครั้งในปีหน้า คอมเมนต์ท่านมากล่าวว่า ในวันที่ 22 พฤศจิกายนนี้ ขอให้ทีมต้าเหลียนหญิงป๋อ ทุ่มสุดตัว เพื่อหยุดยั้งทีมเซี่ยงไฮ้ทีมนี้ เพราะว่าทีมแบบนี้ไม่คู่ควรกับการไปแข่งขัน ACL เลย ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ นี่มันมาถึงจุดที่ไร้ยางอายแล้วจริงๆ ชาวจีนท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า แชมป์ไชนีสซูเปอร์ลีกอยู่ในอันดับสุดท้ายของ ACL พวกเขาไร้ซึ่งความอับอายแล้ว คอมเมนต์ท่านมาครับ ACL คือบททดสอบที่แท้จริง ความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า หลังจากที่ดูทั้งเกมแล้ว พวกเขาไม่มีความกระหายที่จะเอาชนะเลย มุมมองท่านต่อมาครับ แชมป์ไชนีสซูเปอร์ลีก ลงแข่งขันในเวที ACL เล่นเหมือนกับพวกเขากำลังนำอยู่ ทั้งๆที่ตามอยู่ 0-2 ไม่มีสปิริตเอาซะเลย น่าทึ่งมาก ชาวจีนท่านต่อมาคอมเมนต์เอาไว้ว่า แล้วแบบนี้การเป็นแชมป์ไชนีสซูเปอร์ลีกมันจะไปมีความหมายอะไร ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ แล้วจะคว้าแชมป์ลีกไปเพื่ออะไร มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า ผมขอเสนอแนะให้ยกเลิกไชนีสซูเปอร์ลีกไปซะ ACL ไม่ควรให้สิทธิ์กับไชนีสซูเปอร์ลีกอีกต่อไป comment ต์ท่านมาครับ เป็นเรื่องที่น่าสมเพช น่าขัน และน่าเศร้า ที่แชมป์ไชนีสซูเปอร์ลีกกลายเป็นทีมอันดับสุดท้ายของตาราง ACL ชาวจีนท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า สิ่งที่น่ากลัวก็คือว่า นี่คือแชมป์ไชนีสซูเปอร์ลีกเชียวนะ มุมมองท่านต่อมาครับ ไม่ต้องไปดูการแข่งขันหรอก เดี๋ยวก็แพ้อีก comment ต์ท่านมากล่าวว่า นี่คือสิ่งที่แย่ของแย่ที่สุด ไม่มีจิตวิญญาณในการต่อสู้เลย โคตรขี้เกียจ ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ ความจริงก็คือว่า การที่ทีมอย่างเซี่ยงไฮ้พอร์ตสามารถคว้าแชมป์ได้ มันก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าไชนีสซูเปอร์ลีกนั้นแย่แค่ไหน ชาวจีนท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า ทีมแบบนี้ถึงจะได้เป็นแชมป์ไชนีสซูเปอร์ลีกไป มันจะมีประโยชน์อะไร แข่งขันลีกภายในประเทศโคตรเทพ แต่พอไปแข่งขันนอกประเทศกลับพังไม่เป็นท่า ส่งแต่พวกคนแก่ คนเจ็บ และคนป่วย ไปทำให้อับอายขายหน้า comment ต์ท่านมาครับ กวางโจวเอเวอร์แกรนด์เคยมีความมุ่งมั่น และจิตวิญญาณนักสู้ในการแข่งขัน ACL แต่ตอนนี้พวกเขากลายเป็นทีมกากๆความคิดเห็นท่านต่อมากล่าวว่า ผมไม่รู้หรอกว่าซูเจียหยินจะเป็นคนดีหรือไม่ แต่กวางโจวเอเวอร์แกรนด์ได้นำเกียรติยศชื่อเสียงมาสู่วงการฟุตบอลจีน ผมมันก็แค่แฟนบอลคนหนึ่งที่ชอบเอเวอร์แกรนด์และผมรู้สึกขอบคุณเอเวอร์แกรนด์ที่มอบความสุขให้กับผม มุมมองท่านต่อมาครับ ผมไม่อยากให้ทีมห่วยๆแบบนี้คว้าแชมป์ไชนีสซูเปอร์ลีกเลย ชาวจีนท่านต่อมา comment ต์เอาไว้ว่า ฟุตบอลจีนเก่งแค่ในประเทศเท่านั้น ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ กากก็คือกาก พวกเขาคงจะคิดว่าตัวเองเป็นถึงแชมป์ไชนีสซูเปอร์ลีก มุมมองท่านต่อมากล่าวว่า พวกเขาคือคนที่ทำให้โควต้า ACL ของไชนีสซูเปอร์ลีกลดลง แต่ถึงยังไง พวกเขาก็ยังได้แข่งขันใน ACL ทุกปีอยู่ดี comment ต์ท่านมาครับ แชมป์ไชนีสซูเปอร์ลีกทีมปัจจุบัน มันช่างทุเรศสิ้นดีเลย ชาวจีนท่านต่อมาแสดงความคิดเห็นเอาไว้ว่า ทีมประเภทนี้ไม่มีจุดยืนที่ชัดเจน และไม่ควรได้รับการสนับสนุนจากแฟนบอลเลยจริงๆ มุมมองท่านต่อมาครับ ตอนที่กวางโจวเอเวอร์แกรนด์คว้าแชมป์ ACL ถึง 2 สมัย แฟนบอลเซี่ยงไฮ้ SIPG หลายคนยังไม่ค่อยจะยอมรับ และรู้สึกขมขื่น เมื่อมองย้อนกลับไป ฉันรู้สึกสงสัยว่าคนเหล่านั้นจะคิดยังไงกันบ้างนะ comment ต์ท่านมากล่าวว่า อันที่จริงแล้วตอนนี้ไชนีสซูเปอร์ลีก มันก็แค่ลีก tier 3ในเอเชียเท่านั้นไม่ใช่เหรอ ไม่ว่าจะเอาใครไปแข่งขัน มันก็ไม่ต่างกันหรอก ความคิดเห็นท่านต่อมาครับ นี่คือสโมสรที่น่าอับอายขายหน้ามากที่สุดในประวัติศาสตร์ฟุตบอลจีน ชาวจีนท่านต่อมาแสดงมุมมองเอาไว้ว่า นี่คือสโมสรที่ขึ้นชื่อว่าแชมป์ไชนีสซูเปอร์ลีก และคอมเมนต์ของชาวจีนท่านสุดท้ายครับ ทีมชาติจีนแพ้กับทีมชาติไทย ดังนั้นการที่แชมป์ไชนีสซูเปอร์ลีกของจีนแพ้กับสโมสรไทย ก็ถือว่าสมเหตุสมผลแล้วไม่ใช่หรอ ขอบคุณภาพประกอบการบรรยาย Photo Credit Page บุรีรัมย์ยูไนเต็ด ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวจีนสวดยับ หลังแชมป์ไชนีสซูเปอร์ลีก บุกพ่ายบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไป 0-2 จมบ๊วยของกลุ่ม ในศึก ACL Elite ฤดูกาล 2025-2026 หากเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับประเด็นนี้ เชิญคอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอด้านล่างได้เลยนะครับ บางภาษาอาจจะใช้โปรแกรมอัตโนมัติในการแปลภาษา หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ถ้าหากชื่นชอบได้โปรดกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดปุ่มกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ผมอีเจคอมเมนต์จากเพจคอมเมนต์แฟนกีฬาต่างชาติ และเว็บไซต์ความคิดเห็น .com สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ